ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ กรรมดีที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วมาเช็ค Energy กัน มีตัว O ตัว X นะคะ ตัว L ตัว I เหมือนจะวางกับหัว ชิมิ สี่แล้วเนาะ แล้วก็ D S แล้วก็ V นะคะ อาจจะเป็นตัวอักษรที่อยู่ในชื่อในนามสกุลของคุณเนาะ หรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณก็ได้นะคะ มาดูพลังงานช่วงนี้กันหน่อย อืม ขออภัยค่ะ มีใครแอบได้ยินไหม <laughs> แอบเบิร์บไปหนึ่งที ว้าว Three of Pentacles นะคะ ว้าว อุ๊ปซี่ ไม่รู้จะเลือกอันไหนดีเดี๋ยวนะคะ งั้นขอนี้ก่อน Oh my god Queen of Pentacles นะคะ เราขอเลือกใบนี้ Five of Pentacles โอเค alright ดูเหมือนว่าจะเป็น จะบอกว่าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่า โอเค มันพูดได้สอง scenario เดี๋ยวพูดในเรื่องของการงานการเงินก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวแวะไปในเรื่องของความรักนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงเนี้ย อืม บางคนอาจจะแบบมีความรู้สึกกังวลหรืออาจจะมีการสูญเสียในเรื่องของการเงินก็ได้นะ แต่มองเหมือนแบบจะเป็นการสูญเสียเล็กน้อยนะ อาจจะแบบลงทุนทำอะไรบางอย่างแล้วก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ คือไม่ได้แปลว่าทั้งหมดมันแย่หมดนะ อาจจะแบบบางส่วนนะ คือมันมีฟีลแห่งความผิดหวังเกิดขึ้นนิดนึง คุณอาจจะมีโปรเจกต์มี plan อะไรที่อยากทำเนาะ เช่นสมมุติว่าถ้าเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ย อาจจะทำนายหน้าใช่ไหม มี product อยู่ในมือสิบตัว อาจจะแป้วไปสัก ครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกสักครึ่งหนึ่งที่แบบก็ค่อยๆทำเงิน อาจจะทำช้าหน่อยแต่ว่า อีก อีกห้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ work แล้วก็ไม่ดีเลยนะ พี่ไพ่เหมือนจะอยากจะสะกิดบอกคุณนิดนึงว่า เวลาเจออะไรไม่ดีในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เช่น อันเนี้ยเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างในเรื่องของการเงินเนาะ อย่าไปโฟกัสในฝั่งที่มันเสียหรือมันหายหรือมัน ไม่สำเร็จอะค่ะ ให้โฟกัสไปในฝั่งด้านที่เราทำได้ คือการมองแล้ววิเคราะห์อะ ก็เป็นเรื่องดีนะ แต่อย่ามองจนถึงขั้นกับ ปักอกปักใจหรือว่าเอาพลังงานไปทุ่มเทในความเสียหาย ซึ่งมันจะทำให้พลังงานดีของคุณหด หรือมีน้อยลง มันจะยิ่งเหมือนกับว่าดึงดูดเรื่องที่แบบไม่ดีเข้ามามากกว่าในเรื่องของเรื่องดีนะ แล้วก็ให้ อยากให้คุณนะคะ เหมือนเชื่อมั่นเนาะ เชื่อมั่นวางใจในชีวิตนะว่าเราอะจะต้องมีจังหวะชีวิตของเรา คนอื่นเขาอาจจะทำแล้วสำเร็จไปก่อนเราเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทำแล้วแบบดีมาก เราอาจจะเพิ่งเริ่มต้นมันอาจจะค่อยๆได้อะ แต่เกณฑ์ในการเติบโตมันมีอยู่แล้วค่ะ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ เกมระยะยาวอะ อย่ามองว่าความผิดพลาดระยะสั้น มันจะตีความหมายหรือว่าบ่งบอกว่าคุณจะทำสิ่งนั้นหรือเรื่องนั้นไม่สำเร็จนะ ทำใจนิ่งๆนะคะ ทำใจนิ่งๆ ตั้งใจทำในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็ อย่าไปเพ่งเป้าเรื่องผลที่มันเกิดขึ้นในระยะสั้นๆตอนนี้นะ เพราะมันไม่ได้บอกอะไร มันอาจจะบอกนิดนึงแหละ แต่อย่า อย่าถึงขั้นกับเอาไปทับถมใจตัวเอง แล้วทำให้ตัวเองรู้สึกทดท้อนะคะ มาใน scenario ของในเรื่องของความรักบ้าง ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้ามีคนคุยหรือว่าแบบอยู่ใน relationship ใดๆก็ตามแล้ว คือคนเรามันต่างที่มาที่ไปกันอยู่แล้วเนาะ ยิ่งถ้าได้อยู่ใกล้ยิ่งได้คุยกันสักพักนึงเนี่ย ถ้าช่วงโปรโมชั่นมันหมดแล้วอะเราก็จะเริ่มเห็นตัวตนของแต่ละคน ความเป็นตัวตนนี้แหละ มันจะบอกให้คุณรู้เองว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะตัดสินใจยังไงกับชีวิตนะ พี่ไพ่อยากจะบอกว่าอย่าไปเพ่งจ้องมากใน ในความไม่น่ารักของใครบางคนนะคะ หรือข้อด้อยข้อผิดพลาดอะอย่าไปเฝ้ามองแล้วให้พลังมันจนเกินความจำเป็นโดยเฉพาะความเสียหายที่เกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะ หรือว่านิสัยเสียเล็กๆน้อยๆอะ แต่ถ้ามันเป็นปัญหาใหญ่คนละเรื่องกันนะ ในความสัมพันธ์ปัญหาใหญ่คือห้ามทำร้ายนะคะ จะเป็นทางกายทางใจร่างกายไม่ได้เลย อันนี้อันนี้อันใหญ่นะ จะมองเป็นเรื่องเล็กไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นเช่น เอ่อ อะไรดี ความชอบไม่เหมือนกัน คุณชอบช้อปปิ้ง เขาชอบเล่นเกม อย่างเงี้ย แล้วก็ มา จะบอกว่ามาทะเลาะกันหรือผิดใจกันอะ คือจริงๆอะถ้ามองว่าความรักมันใหญ่กว่าเนาะ แล้วพยายามทำความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งอะ โดยไม่บังคับให้เขามาเข้าใจเรา หรือ ไม่พยายามไปเปลี่ยนตัวเขาจนมากเกินไปอะ มันก็จะหาข้อตกลงกันได้อะค่ะ คือมันต้องแยกก่อนเนาะ ดูให้ชัดๆว่าอันไหนเรื่องเล็กน้อยและอันไหนเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ ถ้าเป็นเรื่องใหญ่อะ อันนั้นคุณต้องตัดสินใจว่า คุณจะ จัดการกับมันอย่างไรนะ ระดับเลเวลวิธีจัดการไม่เหมือนกัน แต่ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะค่ะ พี่ไพ่เหมือนอยากกระซิบบอกอย่าไปหยุมหยิมเลยเนาะ อย่าไปทำให้แบบเรื่องเล็กน้อยแล้วทำให้เสียบรรยากาศเลย มีโอกาสใดก็ตามที่จะปรับความเข้าใจปรับตัวเข้าหากัน คุยกัน เอ่อ ถกเถียงปัญหากันด้วย อารมณ์ที่ดีนะ ไม่ใช่ทำตอนกำลังโมโหทั้งคู่นะคะ แล้ว ใช้ระยะเวลาทำความเข้าใจคนที่ เราคิดว่าเราอาจจะแบบมีอนาคตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ใดๆนะ ถ้าเรามองแค่ เอ่อ พลังงานไพ่อะ เหมือนพี่ไพ่จะบอก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักหรือการงานก็ดีนะ ปัญหาที่คุณเจออะ มัน มันน้อยกว่าสิ่งที่คุณจะได้อะ อืม คือถ้าเป็นเรื่องงานอะ อนาคตข้างหน้าคุณจะได้บางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่านี้นะคะ ฉะนั้นถ้ามันจะ มีอะไรแป้วไปบ้างหรือว่าไปเจอทางตันอะไรเงี้ยค่ะ ก็แค่ถอยรถกลับหรือว่า ยูเทิร์นหรืออะไรก็ว่าไปเนาะ ก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป อย่ามัวแต่เศร้าโศกเสียใจ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว หรือความผิดพลาดบางอย่างที่เราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ เอาพลังงานของตัวคุณนะคะ ไปทำในสิ่งที่ดี ไปแก้ไข ไปหาวิธีที่จะ ทำให้มันดีขึ้นดีกว่า จะบอกด้วยว่าบางทีบางครั้งอะค่ะ การที่เราเจอสิ่งที่ไม่ใช่อะ มันก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่เราจะทำให้เราเจอในทางที่ใช่นะ มันเหมือนมันบีบทางบอกเฮ้ย อันเนี้ยไม่ใช่ อันเนี้ยไม่ work ก็แค่หาใหม่ แค่นั้นเองนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาฟัง topic วันนี้กันขออนุญาตขยับไพ่นิดนึงนะคะ เรามา ดูสิว่ากรรมดีที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณจะเป็นเรื่อง อะไร โอ้ ว้าว อืม อันนี้ดี <laughs> อันนี้ออกมาเหมือนตอบคำถามตรงนี้เลย เราชอบนะ บางทีพลังงานเขารอกันดี เหมือนเป็นคำถามและมีคำตอบ มีความต่อเนื่อง กรรมดีที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ เรื่องแรกก็คือ คุณเป็นคนที่ ไม่ใช้ความฉลาดหรือความสามารถของตัวเอง ในทางที่ผิด ในทางที่เอาเปรียบคนอื่น ในทางที่ทำให้คนอื่นเดือดเนื้อร้อนร้อนใจนะคะ หรือถ้าเรียกง่ายกว่านั้นก็คือไม่ขี้โกง นะ อาจจะแบบมี มีหนทาง มีความฉลาดบ้าง มีความเฉลียว แต่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันล้ำเส้นเขตของความถูกต้องเนี่ย ถ้า ถ้าเผลอหลุดไปแล้วเนี่ย คุณจะถอนตัวได้ไว แต่ถ้าแบบ ช่วงนั้นมีสติกำลังมากพอแล้วพอมองเห็นว่า สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นนะ คุณจะเบรกมันได้ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ จะไม่เป็นคนที่ เอาตัวเองเป็น เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างต้องดำเนิน ล้อมรอบตัวฉัน ต้องให้ถูกใจฉัน ต้องให้ได้ดั่งใจนะคะ แล้วก็ นอกจาก จะสามารถห้ามตัวเองได้แล้วเนี่ย บางทีบางครั้งไปช่วยห้ามคนอื่นด้วยนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเห็นอะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ถ้าสนิทกันมากพอ แล้วก็ถ้ามันไม่ได้ทำให้ คุณเกิดอันตรายกับชีวิตของตัวเองอะ คุณพร้อมที่จะปกป้องความดีในตัวเอง และความดีของผู้อื่นเสมอ และถ้าใครไม่เห็นนะ ถ้าสนิทกันมาก คุณก็จะไปเคาะ คุณก็จะไปเขย่า คุณก็จะเคกบาลใครสักคนหนึ่ง <laughs> ถ้าเขาเริ่มกำลังหลงผิด ทำอะไร นอกลู่นอกทาง ไม่เห็นแล้วบุญบาป ไม่รู้แล้วว่าทำอะไรอยู่ ถ้าคุณมี ถ้าคุณสามารถดึงเขากลับมาได้ คุณจะทำทุกวิถีทางให้เขากลับมาอยู่ในที่ในทางที่ มันจะควรจะเป็น หรือว่าอยู่ในที่ทางที่ถูกต้องนะคะ เป็นคนที่ไม่ เอ่อ ไม่คิดที่จะใช้ทางลัด โดยเฉพาะถ้าทางลัดนั้นน่ะ ลึกๆมีเจตนาที่จะเอาเปรียบคนอื่น มีความไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้น แม้เพียงเล็กน้อย หรือว่า คือถ้ามันไปสร้างหยดน้ำตาให้ใครนะ ถ้ามันจะมีสักองศาหนึ่งไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดีนะ คุณไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นนะ คุณจะไม่แลกอะไรกับความทุกข์ใจของคนอื่นเลย เอ่อ เหมือนกับแบบว่าอยากรักษากรรมดีที่ตัวเองมีไว้อะค่ะ ไม่ได้อยากได้เงินทองความมั่นคงชื่อเสียงเกียรติยศมาจากความทุกข์ของใครความยากลำบากของใคร ถ้ามันจะต้องเหนื่อย ถ้ามันจะยากลำบาก แต่คุณสามารถทำจากสองมือของตัวเอง จากน้ำแรงของคุณเอง มันจะไกลสักหน่อย มันจะเหนื่อยสักหน่อย ไม่ยั่นนะคะ บอยั่นเลยเนาะ อืม กรรมดีต่อไปเนาะ อันนี้เป็นในเรื่องของความถูกต้องแล้วอันแรก กรรมดีต่อไปที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณก็คือคุณจะเป็น จะเรียกว่าเป็นแสงสว่างก็ได้นะคะ จะเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจก็ได้ หรือว่าจะเรียกได้ว่าเป็น เป็นไกด์ เป็นอะไรที่แบบแนะนำช่วยเหลือ มันมีฟีลเหมือนเป็นความฉุกเฉินน่ะ แต่มันเป็นความฉุกเฉินที่แบบว่า คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้า อันนี้นอกเรื่องนิดนึงเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีคนที่แบบว่าเดือดร้อนสุดฉุกเฉินตอนนี้นะ แล้วคุณสามารถช่วยอะไรได้นะ คุณไม่เคยลังเลเลย เป็นเหมือนอารมณ์เรานึกถึงซูเปอร์แมนอะ ซูเปอร์ฮีโร่อะ อารมณ์ประมาณนั้น นอกจากตอนแรกเป็นแสงสว่างเป็นผู้ชี้หน้านำทางให้กับผู้คนแล้วใช่ไหมคะ ความเป็นฮีโร่ของคุณเนี่ย คือไม่ได้ไม่ว่าจะอยากเป็นฮีโร่เอาหน้าเอาตาหรือว่าให้ใครมาชื่นชมให้ถ้วยให้รางวัลให้โล่ให้อะไรนะ เพียงแต่ว่าไม่อยากเห็นความทุกข์ยากของคนอื่นน่ะ ไม่อยากเหยียบใครเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้นด้วย ไม่ได้อยากทำให้ใครต้องมาเยินยอสรรเสริญ ทำความดีเพราะต้องการทำอย่างบริสุทธิ์ใจ คือทำดีเพราะว่าอยากได้ดี อยากให้มันดีนะคะ แต่ก็ถ้ามันจะเกิด อุบัติเหตุ อุบัติเหตุใดๆ ทำดีแล้วยังไม่ได้ดีเลยในตอนนั้นน่ะ คุณก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังแม้แต่น้อย เพราะเหมือนคุณเชื่อมั่นว่าคุณได้ เอ่อ ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างไปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบดีแล้วนะคะ มันส่วนผลน่ะ มันจะไม่ได้ ตรงตามอย่างที่คุณคิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรเลย เพราะว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินใครอะไรทั้งนั้น แล้วในเรื่องของเวรกรรมมันก็ซับซ้อน บางทีกรรมที่ทำดีมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลทันที แต่กรรมที่ดีก็ไม่เคยหายไปไหน ในขณะเดียวกันคุณก็รู้ตัวอยู่ว่า ถ้ามันจะมีกรรมไม่ดีใดๆติดตัวมา คุณก็พร้อมที่จะ อโหสิให้กับคนที่ทำทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ต่อทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งจากที่ เจอกันชาตินี้หรือชาติที่ผ่านมาเพื่อเป็นการตัด วงจรเวรกรรมอย่างแท้จริง เหมือนคุณอยากเดินตัวเบาๆตัวสบายๆอะ คือถ้าอดีตที่ผ่านมาไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาบ้างเนาะ สู้ว่าขออโหสิกรรมกันก่อนชาตินี้ แล้วก็ขอใช้กันไปชาตินี้ให้มันเสร็จเรียบร้อย ชาติหน้าชีวิตก็จะได้เบาขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะ ใช้ชีวิตง่ายขึ้นอยู่กับกรรมดีที่มีมากขึ้น ลักษณะคล้ายๆกับเอาน้ำดีไล่น้ำเสียไปเรื่อยๆนะคะ อ่ากรรมสุดท้ายเนาะ กรรมสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือ ต่อเนื่องกับอันเมื่อกี้เลย energy เดียวกัน เป็นเรื่องของการให้อภัย ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ การให้อภัย การปล่อยวาง การทำใจเป็นกลาง การให้อภัยเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกนะ ก็ยังรู้สึกอยู่ สิ่งที่ใครทำให้เสียใจก็ยังรู้สึกอยู่ เพียงแต่ไม่คิดแค้นอาฆาตอยากเอาคืน ให้กรรมมันเวียนวนไปมาไม่จบไม่สิ้น นะคะ คุณจะชักใจกลับมาได้เร็ว ถ้ามีใครเข้ามาปั่นป่วนทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แต่จะพยายามผูกใจกับเขา หรือให้เขามีอิทธิพลต่อใจคุณให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ใช้สติในการประคับประคองใจ ดูแลกรรมดีที่ตัวเองมีอยู่เสมอเสมอนะ ให้อภัยเก่ง ให้อภัยเก่งไม่ใช่แบบว่าเป็น professional ตั้งแต่เกิดนะคะ หัดทำมาเรื่อยๆเนาะ ทำบ่อยๆ ทำจนชิน ทำจนสามารถเกิดขึ้นได้เองโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามมากมายนักนะคะ สิ่งใดที่คุณได้ส่งต่อ ให้กับโลกใบนี้ สิ่งนั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาคุณนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นอยากได้อะไรย้อนกลับมาก็สร้างไว้เนาะ สร้างเหตุที่มันจะทำให้เกิดผลนั้นๆ ส่วนผลจะเกิดอย่างไร แล้วแต่ไม่เป็นกังวลแม้แต่น้อยเลย มั่นใจในความดีที่ตัวเองทำ เชื่อในขอบเขตอำนาจแห่งความดี มันก็จะปกป้องตัวคุณเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็จะทำให้ศัตรูของคุณค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆด้วย จริงๆเป้าหมายเราก็ไม่อยากมีเลยเนาะ แต่ก็อาจจะยัง ไม่สมบูรณ์นัก แต่เราก็จะค่อยๆเดินไปในเส้นทางสายนี้นะคะ ท้ายที่สุด คุณ จะไม่ค่อย เก็บเรื่องร้อนใจมาหมักหมมอยู่ในตัวมากมายจนเกินไป จะรู้ตัว ค่อนข้างเสมอค่อนข้างบ่อย อาจจะแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่เมื่อไหร่ที่ใจหนักเนี่ย คุณจะเริ่มรู้แล้วว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันทับถมอยู่ในใจ แล้วก็คอยไปดูแลไปทำความสะอาดให้ใจมันเบา ให้ใจมันสว่าง ให้ใจมันใส อยู่เสมอนะคะ ให้มันมีดวงตาที่แบบ ส่องหา คุณธรรมความดีอะ ใช่ว่าจะหาความขัดแย้งหรือว่าสร้างความ ลำบากใจให้กับตัวเองมากขึ้นไปอีกเนาะ ฟีลเหมือนแบบว่าอยากมาเพื่อหลุดพ้นน่ะ ไม่ได้อยากมาเพื่อสร้างเพิ่มนะคะ อาจจะสร้างความดีนะ แต่เรื่อง เอ่อ กรรมชั่วอะไรอย่างเงี้ย จะไม่สร้างเพิ่มแล้วนะ จะทำให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random วันนี้เนาะว่ากรรมดีที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณมีเรื่องอะไรบ้าง ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย